ความมั่นคงจะถูกทดสอบในยามวิกฤต แต่มันต้องถูกสร้างขึ้นในยามสบาย สวัสดีครับ ผมชื่อมายปริเมธทองภาสีครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวสั้นๆนะครับ ปัจจุบันผมอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ เรียนจบมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เรียนจบออกมาครับ ก็เป็นวิศวกรทำงานประจำเหมือนกับใครหลายคน แต่จุดเปลี่ยนของผมนะครับ ก็คือวันที่เจอธุรกิจ Legacy ครับ ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จากคนหนึ่งคนนะครับ ที่ไม่เคยสนใจธุรกิจ เพราะรู้สึกว่าเราเรียนวิศวะมาก็ต้องเป็นวิศวกรนะครับทำงานในสาย จนกระทั่งผมได้ยินเรื่องราวเรื่องนี้ครับ ถ้าเกิดเรานะครับยังเป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้ชีวิตแบบในรูปนะครับ โดยที่เราเนี่ยใช้แรงบวกเวลาหาเงินนะครับ ไปจ่ายค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าบ้านดูแลครอบครัว ซึ่งไม่ผิดนะครับ แต่เราอาจจะลืมไปครับว่า ถ้าเกิดเรานะครับหมดแรงหมดเวลาเราก็หมดรายได้ แต่รายจ่ายก็ยังต้องจ่ายปกติ เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยมีรายได้แค่ชั่วคราว แต่รายจ่ายเราเนี่ยถาวรครับ ทางออกของปัญหานี้นะครับ คือเราจะต้องเป็นคนหนึ่งครับที่หาเครื่องมือที่สร้างรายได้ถาวร เอามาจ่ายค่าใช้จ่ายถาวร โดยที่เรานะครับเอาแรงบวกเวลาไปสร้างทรัพย์สิน แบบที่ว่าเราจะนอนจะทำงานจะตื่นหยุดอยู่บ้านก็ยังมีรายได้ ซึ่งถ้าเกิดเรานะครับอยากจะมีรายได้เดือนละ สามหมื่น บาท แบบที่หยุดทำแล้วยังได้เงิน เราก็ต้องมีเงินฝากนะครับ เจ็ดสิบสอง ล้าน มีเงินในกองทุนนะครับ สี่จุดสอง ล้าน มีคอนโด เจ็ด ล้านปล่อยเช่า หรือมีแฟรนไชส์เซเว่น สามถึงห้า ล้านครับ แน่นอนครับว่าคนธรรมดาแบบผมเนี่ยคงยากมากที่จะมีเงินทุนเท่านี้ แต่พอผมศึกษา Legacy นะครับ ผมพบว่า Legacy นะครับคือ Passive Income ที่เริ่มง่ายที่สุดนะครับหนึ่งเลยคือลงทุนน้อยไม่เสี่ยง สองคือทำควบคู่กับงาน Active ได้ สามคือสร้างเสร็จภายใน สามถึงห้า ปี สี่มีคนสำเร็จสอนงานให้ฟรีๆและห้าสำเร็จเป็นมรดกได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับเริ่มทำตามระบบครับฟิตหุ่นเข้าเรียนรู้นะครับทำตลาดดึงดูดจนเราเป็นผลลัพธ์ มันเลยนะครับทำให้นะครับจากวันแรกนะครับที่เรามีรายได้จากการซื้อกินเองครับแค่ ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ทำให้เด็กจบใหม่นะครับที่อายุแค่ ยี่สิบห้า ปี ใช้เวลาทำแค่ สาม ปีครับก็มีรายได้นะครับหลักแสนบาทต่อเดือน รายได้รวมกับธุรกิจนะครับมากกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาท ทุกอย่างนะครับดูไปได้ดี คิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขาบอกว่าการใช้ชีวิตแบบที่คิดว่าอนาคตจะไม่เกิดวิกฤตนั้นนะเป็นความคิดที่วิกฤตมากๆ จากผมนะครับที่คิดว่าตัวเองแข็งแรง ผมก็มีปัญหาสุขภาพครับปอดฉีกต้องผ่าตัดและนอนโรงพยาบาลเนี่ยถึง สิบห้า วัน อยู่บ้านพักฟื้นอีกหลายวัน เพราะนั้นยังไม่พอครับ ผมและครอบครัวก็ตรวจพบอีกว่าติดเชื้อโควิดทำให้ต้องรักษาแล้วก็ไปกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สิบสี่ วันครับ เรียกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนเลย เป็นเวลาทั้งหมดนะครับเกือบ สอง เดือนที่ผมไม่ได้ทำงาน แต่ผลจากการที่ผมนะครับสร้าง Passive Income กับ Legacy นะครับควบคู่ตั้งแต่ตอนเรียนทำให้นะครับถึงแม้ผมนะครับไม่ได้ทำงานก็ยังมีรายได้โอนให้ผมเนี่ยเดือนละเกือบ หนึ่งแสน บาท บอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดผมไม่ได้ทำ Legacy ครับผมเลือกที่จะทำแค่งานประจำงาน Active ผมนะครับคงต้องกังวลกับค่าน้ำค่าไฟ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรือหนี้บัตรเครดิตนะครับ แต่เพราะว่า Legacy เนี่ยครับทำให้ผมเนี่ยมีรายได้ ถึงแม้วันนี้ผมเนี่ยหมดแรงหรือไม่มีเวลา ทั้งหมดเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันคือความมั่นคงในชีวิตของผมและครอบครัวผม สุดท้ายนะครับผมอยากจะบอกว่ารถยังมียางอะไหล่ตึกยังมีทางหนีไฟ แล้วเราเนี่ยมีทางสำรองของชีวิตหรือยัง ถ้ายังไม่มีนะครับ Legacy นี่แหละครับที่จะเป็นทางสำรองของชีวิตให้คุณขอบคุณครับ